ที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เทศกาลสงกรานต์ปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีขอเชิญท่องเที่ยวไหว้พระเก้าวัดอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนมัสการหลวงพ่อใหญ่ลอดท้องช้างเอราวัณสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงที่วัดสารพีขอพรพระพุทธรูปสารจากไม้ไผ่ทั้งองค์พระสิงห์สามสารชนะมารขจัดปัญหาอุปสรรคสารต่อชะตาอายุให้ยืนยาวชมพระและแกรพระพุทธรูปสามมิติพระแห่งปริศนาธรรมและภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ที่วัดหนองพุทธางกูลนมัสการพระศักดิ์สิทธิ์อายุกว่าพันปีที่วัดชีสุกเกษมและไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลวันขึ้นปีใหม่ไทยวัดพิหารแดงวัดสว่างอารมณ์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดแควัดพระลอยวัดพระนอนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรี ศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม หก ศูนย์ สาม ศูนย์